สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง รายงานข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 14-18 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 นางอรอุมา กุลวานิชยนันท์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง เข้าร่วมพิธีถวายราชสักการะ วางพานพุ่มดอกไม้สด แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในวันพระบิดาฝนหลวง ประจำปี 2565 เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ โดยมีนายฉัตรชัย อุตสาหะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง เป็นประธานในพิธี ณ ห้องประชุมจังหวัดพัทลุง นางอรอุมา กุลวานิชยนันท์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจากจบการศึกษาภาคบังคับ ครั้งที่ 1/2566 ทั้งนี้สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง มีหน้าที่ในการให้ความรู้เรื่องสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน การแนะนำสิทธิประโยชน์ต่างๆ ภายหลังจากการอบรม และการทำงานต่อ ตลอดจนบูรณาการโครงการต่างๆ เพื่อก่อให้เกิดประโยชน์กับนักเรียนกลุ่มเป้าหมาย โดยมีนายฉัตรชัย อุตสาหะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมอาคารอำนวยการ ชั้น 2 สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานพัทลุง นางอรอุมา กุลวานิชยนันท์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง เป็นประธานการประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง ครั้งที่ 2/2566 ประจำเดือนพฤศจิกายน 2565 เพื่อติดตามผลการปฏิบัติงาน และการดำเนินงานตามประเด็นการตรวจราชการของหัวหน้าผู้ตรวจราชการกรม รอบที่ 1/2566 ณ ห้องประชุมสำนักงาน นางอรอุมา กุลวานิชยนันท์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการประกันสังคมจังหวัดพัทลุง ครั้งที่ 5/2565 เพื่อพิจารณาให้ผู้ประกันตนเป็นผู้ทุพพลภาพจำนวน 1 ราย รวมถึงการรายงานสถานการณ์ภายในจังหวัด การสร้างหลักประกันทางสังคมสู่แรงงานนอกระบบ การเร่งรัดและติดตามหนี้ค้างชำระกองทุนประกันสังคม และเงินกองทุนทดแทน โดยมีนายฉัตรชัย อุตสาหะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงเป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมสำนักงานประกันสังคมจังหวัดพัทลุง นางออนอุมากุลวานิชยานันท์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง มอบหมายให้ 10 ตำรวจเอกสุวิทย์กล้าขยันนักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมชี้แจง กรอบแนวทางการปฏิบัติงาน ของแกนนำอาสาสมัครแรงงานจังหวัดพัทลุง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 โดยเจ้าหน้าที่ได้ชี้แจงนโยบายของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน รวมทั้งแนวทางการสำรวจข้อมูลแรงงานนอกระบบ แก่อาสาสมัครแรงงานจังหวัดพัทลุงจำนวน 60 คน นางออนอุมากุลวานิชยานันท์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง มอบหมายให้ 10 ตำรวจเอกสุวิทย์กล้าขยัน นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมหารือ กำหนดสถานประกอบกิจการกลุ่มเสี่ยงในพื้นที่ ในการร่วมออกตรวจบูรณาการ ตามแผนปฏิบัติการ ป้องกันการบังคับใช้แรงงานหรือบริการ และการค้ามนุษย์ด้านแรงงานจังหวัดพัทลุง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดพัทลุง นายจ้างจ่ายเงินค่าจ้างค้างจ่ายให้กับลูกจ้างผู้ยื่นคำร้องคร.7 จำนวน 1 ราย เป็นเงินจำนวน 8,100 บาท ในรอบสัปดาห์ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง ให้บริการประชาชนเรื่องการรับคำร้องคร.7 ลูกจ้างจำนวน 1 ราย กรณี นายจ้างไม่จ่ายค่าชดเชยจากการทำงานจากการเลิกจ้าง สำหรับสัปดาห์นี้ก็ขอจบการรายงานข่าวประจำสัปดาห์ไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุงด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
จสร คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน